ฝ่ามือท่านใดปลายเส้นชีวิตมาหยุดที่ใกล้ๆกับข้อมือ เป็นคนชอบความสงบเงียบ แต่ถ้า ลายมือท่านใดเส้นชีวิตปลายเส้น มาอยู่ที่เนินจันทร์ ลักษณะมาอยู่ที่เนินจันทร์ แสดงว่าคนผู้นั้นจะใช้ชีวิตที่อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศ ถึงจะได้ดิบได้ดี ถ้าฝ่ามือท่านใดมีเครื่องหมายกากบาทบนเส้นชีวิต ทับเส้นชีวิต แสดงว่าจะมีอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บ หรือถ้าเส้นชีวิต ของท่าน มีจุด อยู่บนเส้นชีวิต เป็นจุดดำทับเส้นชีวิต บุคคลท่านนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรืออาจจะป่วยหนัก ควรไป กำจัดออก ไปทัก ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้ ในราคาพิเศษ คอร์สไหนก็ได้ใน สิบสอง รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ เอ็น แอล พี และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ